โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีนะไว้ทุกคนกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะพี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี นะครับในงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้นะทุกคนก็ก่อนอื่นนะแต่เราต้องสมัครกันก่อนนะทุกคนแล้วก็นะครับสำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี นะครับผม เอ้ยสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะวันนี้ที่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนนะโอเคก็ไปไปสมัครกันก่อนนะทุกคนสำหรับวิธีการสมัครนะผมก็ง่ายๆนะทางด้านบนจะเป็น user นะผมหมายเลขสองจะเป็นรหัสผ่านหมายเลขสามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยครับผม พอสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะผมก็นี่ครับผมจะเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะผมก็ตอนนี้นะก็คือเติมเงินครบสองเก้าเก้าจะได้เครดิตคูณสองทันทีเลยนะทุกคนก็เติมสามร้อยก็ได้หกร้อยนะทุกคนเติมหกร้อยก็ได้หนึ่งพันสองนะทุกคนตามนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็นี่ครับผมนี่ฮะก็จะมี ไอ ดี ต่างๆเลยนะทุกคนนี่ฮะไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ของข้าว ไอ ดี หมวก F ไอ ดี โคตรรวยนะครับทุกคน ไอ ดี ปืนอัพนะผม ไอ ดี หมัดเทพ นะผม ไอ ดี หัวขาวนะผมก็ประมาณนี้นะทุกคนก็อยากได้ ไอ ดี ไหนก็จ่าย ไอ ดี นั้นได้เลยนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวมาดูนะผมวิธีการเติมเงินเว็บนี้ก็จะเป็นการเติมแบบซองขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมซองขวัญไม่เป็นก็สามารถดูคลิปใน YouTube ได้เลยนะทุกคนก็แล้วเอาเอาลิงก์ซองขวัญนะผมใส่ตรงนี้นะครับผมง่ายๆแล้วก็กดตรวจสอบไปแล้วมันก็จะเข้าเลยนะทุกคน แล้วก็นะสำหรับใครอยากได้โค้ดนะมา โค้ดนะผมใส่โค้ดตามพี่ได้เลยนะทุกคนนะนี่ฮะ ดี ไอ ดี ขีดอ่าหนึ่งสองสี่หนึ่งนะทุกคนแล้วก็กดตรวจสอบครับผมเฮ้ยทุกคนพี่ได้หนึ่งร้อยครับทุกคนใครได้อะไรก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนนะแล้วก็ นี่ฮะนี่นะครับทุกคนนี่ฮะหนึ่งร้อยจริงๆนะทุกคนไป เดี๋ยวเราไปดูนะวันนี้เอาอะไรดีอะทุกคน วันนี้อยากได้ไอเดียอะไรดีกว่าอ่า เฮ้ยอันนี้เป็นเป็นไอดีไอ้นี่ไหมทุกคน เป็นไอดีหัวข้าวหน่อยไหมทุกคน ไปหัวข้าวหน่อยละกันนะทุกคนจัดเลยครับ เอ้ยทุกคนได้มาแล้วครับผมสำหรับไอดีหัวข้าวนะทุกคน เฮ้ย เนี่ยก็เป็นไอดีที่เชื่อมเฟซนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับไปดูในเกมในเกมเลยดีกว่าผมว่ามีอะไรบ้างครับทุกคนไปไปดูครับ โอเคทุกคนครับตอนนี้พี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนี่ผมก็จะเป็นไอดี หัวข้าวนะครับผมแล้วก็มีหมัดนะผมเป็นหมัดลาวานะทุกคน แล้วก็นะผมกางเกงเป็นกางเกง กางเกงบาวันหรือเปล่านะผมน่าใช่นะ แล้วก็นะผมจะมีนะครับผมมีปืนอัพเลเวลเจ็ดหนึ่งกระบอกนะผมเป็น เอ็ม พี ไฟว์ อัพเลเวลนะครับทุกคนนะโคตรตึงนะทุกคนเนี่ยดูดิ แล้วก็นี่นะผมจะมีท่าของเซอิเซด้วยนะครับ เซแล้วแบบสาวสาวแบบ สาวแบบมหาไงทุกคนอืม โคตรตึงอ่ะทุกคน นะฮะสำหรับใครที่อยากได้ไอดีแบบนี้นะผมไอดีตึงๆแบบนี้นะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคน โอ้โห แค่เสื้อบอลก็แบบโคตรตึงแล้วอะทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะเจอเจอกันทุกคน